เปิดวาร์ปแรกเลยจ้า แหนมเนือง แหนมเนืองอุดร วีทีแหนมเนือง ตกใจลายกล่องเขา เขาสิเฮ็ดเฉพาะช่วงปีใหม่เขาว่า รอชมข้างในจ้า รอชมข้างในเป็นจั่งใด แทนแทนแทน พู้น แหนมเนือง กินชุด 10 ไม้จ้า คนหลาย นี่ มีผัก มีชุดผักจ้า ซื้อแบบนี้มากิน มีชุดผัก อันนี้ก็จะเป็นผักคือกัน ผักสลัด ผักสลัด ฟิลเล่คือกันล่ะนี่ ฟิลเล่ของทรงนะ เขาเฮ็ดพรีเมียม เขาเฮ็ดพรีเมียมดีๆ พุ้นนะ เออ แต่แซ่บว่ะพุ้นนะ เบิ่งแบรนด์เขาพุ้นนะ อันนี้จะเป็นผักคือกัน ผักเครื่องเคียง อันนี้จะเป็นแหนมหมู มาแซ่บนำกันจ้า บาดนี้ ช่วยๆ บาดทีนี้เดี๋ยวก็ทำการหั่นต่อไป บาดทีนี้จ้า ทำการหั่นก่อน บาดทีนี้ ล้างผักก่อน บาดทีนี้จ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า แล้วก็จะมาชมว่าผักเขาสิมีอีหยังแน่ นี่ แตงกวา พริก กระเทียม บักม่วง มีกล้วย มีกล้วย ก็มีแผ่นห่อ แล้วก็มีพริก มีพริก มีถั่ว ถั่วขาดไม่ได้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแหนมเนืองจ้า นี่ เราก็จะมาเบิ่งผัก ก็จะให้ผักนี่ ก็ได้ แพ็กเกจเขาห่อเฮ็ดดีดี แทน อันนี้ผักเขา สองก่อ สลัดแก้ว บ่แม่นสลัดแก้ว อันนี้จะเป็นฟิลเล่ ฟิลเล่ สลัดคือกันจ้ะ นี่จะแซ่บ แซ่บ กินแซ่บ นี่ก็จะเป็นผักแพว นี่จะเป็นผักแพว หอม นี่แหละขาดไม่ได้เลย ผักแพว นี่จ้า ครบเครื่องเรื่องแหนมเนือง รอชมคลิปต่อไปจ้า เราก็สิทำการปอกเปลือก ปอกเปลือกบักแตงก่อนมาที่นี่ แต่ว่าเขาก็บ่ปอกก็ได้เด้ แต่ว่าก็ปอกจักหน่อย แช่น้ำไว้ก่อน มะม่วง บักม่วง คือจะส้ม จะส้ม จะส้มขนาดเลย กล้วย เราบ่ต้องปอกเปลือกดอก เราตัดแค่นี้พอ ล้าง ล้างจ้า ทีนี้ล้าง แช่น้ำไว้ก่อน ซอย ซอยพริกจ้า บัดนี้ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ อย่าเฮ็ดชิ้นใหญ่เด้อ มันเผ็ด สิได้รสชาติเกินไป มีขาวๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ กระเทียมเราก็ปอกหั่นคือกันจ้า เราก็หั่น นี่ก็จะหั่นใหญ่โพด มันสิเผ็ด กล้วยจ้า กล้วย หั่นกล้วยบัดนี้ ผ่าครึ่ง
หมดยายสวนเอาเงินให้มึงแล้วบ่หมด
เอาให้แล้ว
มึงถามเอาบ่
บ่ ลาวเอามาให้นี่ล่ะ
เด็กน้อยบ่รู้บ่ว่ามีข้าวหลามนี่ มันคือบ่
บ่เห็น มันตั้งแต่ย่างมาแล้วว่ะ มาอีกแล้วเนาะยายน้อม
เออ มันบ่หลับมันสินี่จังใด
เอาลืม
ก็ปวดปวดอยู่นี่แหละยายปวดมืออยู่มันก็เฮ็ดมาเนาะเลยเฮ็ดปวดอยู่ สองนิ้ว เอาสองนิ้วเลย ไปมาแล้วก็ยังปวด มันยังปวดเข้าไปใหญ่หัวออกข้างนอกโคงคนก็เลยป้อนดึกมามาอะไรคนละมือเนาะมือนึงก็ใส่ได้อยู่มันก็จะ หมาฝรั่งหมาก็อีแมวแล้วลงไป
เตรียมเครื่องก่อน ต่อไปเป็นบักม่วง
อันของยายสร้างสิเฮ็ดเอาฟอยมาแลกข่อยก่อน
โอ้ยตายตายตายใส่น้ำก่อน
ฟอย ข่อยบ่มีฟอยใส่ข่อยบอกแน่นอนอยู่หั่นเนาะ เอากูสิงัดไว้อันคนละมือเดี๋ยวนี้ อ้าวบ่อยากเขาไปเอาขึ้นรถก่อนสิให้หาเฮ็ด
เราใส่โทรศัพท์คน
ซื้อเราบ่เพียง โอ้ยส่วนหนังสั่นแหละโอ้ยมีลูกให้อยู่ใหญ่แต่เนาะเงินนี่เนาะ นั่น
เอ้ย แตงแตงใส่บักแตง
เอาหลายที่บักม่วงเบิดทีนี้โอ้ยเนาะ
เลียแล้วก็ไปกินส้ม
ว่ามันสมอยู่
อย่ากินหลายจ้ะ
แต่กินเท่าเปียงมันละหมดมันสมกระเทียมเฮาก็เบิดกิน
เทียมเบิดแล้วเด้นี่
เทียมมากก็บ่เขาบ่ให้บ่
นี่หาหัวหนึ่ง
หาเงี้ยงหั่น
เออ
ให้ก็ให้ประหยัดอุบาท
ไปใส่เบิดล่ะ
เอ้า บางนั้นมันน้ำประตูกินนั่นก็อยู่ข้างนอกแล้วว่าไปส่งเอียนมาแล้วไปส่งอีหอม
นี่ ซอยเรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่เก็บเบิด
จะถึงขั้นตอนในการกินแล้วนะคะ
บ่ได้ทราบผมหมด
ครับ น่ากิน
อืม
อืมจะแซ่บใช่ปะ
เดี๋ยว
จ้ะ
จะไปตาม
นี่ก่อน
จะไปตาม
เดี๋ยว
ไอ้แพม เต็มปากเต็มคำ ใส่ลงไป เจ้าสิครบพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เป็นผู้หญิง
ใส่กล้วย
ใส่กวาง
ใส่บักพริก ใส่กระเทียม
อ้าวเป็น
ใส่บักม่วง
แกว่าอยากเป็นก็ได้
ขนมเส้น จักหน่อย เนี่ยเบิ่ง
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียน
หมดไม่เรื่องอะไร
หยุด 3 วัน ไม่ใช่
แต่ยังคือจะบ่ไป
แซ่บไปกินเลยพี่น้อง